สวัสดีครับผมวันนี้มีอีกหนึ่งทริปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมบำรุงรักษาดูแลระบบเครื่องยนต์นะครับคันนี้ Toyota Tiger นะครับเครื่องยนต์ คันนี้ Toyota Tiger เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ นะเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ มาด้วยอาการเครื่องยนต์มีเสียงเคกนะครับมีเสียงเคก ตอนเช้าสตาร์ทเครื่องยนต์มีควันขาวออก ท่อไอเสียนะครับแล้วก็ ควันออกตรงนี้นะ ก้านไม้วัดนะครับ เบื้องต้นนะเราจะให้ทีมงานสตาร์ทเครื่องยนต์ดูก่อนนะครับผม ลองดูสตาร์ท อ่า เครื่องยนต์จะมีเสียงเคกนะครับแล้วก็ จะมีควัน ออกตรงรูไอระบายนะตอนเครื่องยนต์ร้อนๆเลยนะครับตอนนี้ไม่ออกเท่าไหร่นะเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่นะครับ คันนี้นะสาเหตุที่เราวิเคราะห์ออกมาน่าจะเป็น เกี่ยวกับวาล์วนะ วาล์วไอดีไอเสียน่าจะมีปัญหาคันนี้เราจะทำการ ตั้งวาล์วนะแล้วก็ ถอดหัวฉีดออก test นะครับ ถอดหัวฉีดตั้งวาล์วนะคันนี้ เดี๋ยวเราให้ทีมงานเรานะถอดออกมาไปดูสาเหตุกันอีกทีหนึ่งนะเราไปดูวิธีการตั้งวาล์วในรถยนต์รุ่นนี้นะครับผม ไปต่อไปต่อ ไปต่ออันนี้แน่นใช่ไหม อ๋อหัวนี้แน่นมากนะหัวนี้ไม่แน่นเลย เอาอันนี้เด็กทีมงานของเรางัดขึ้นมาแล้วนะมาดูมาดูก่อน เออนะเดี๋ยวดูก่อนเบื้องต้นนะให้ เอฟ ซี ดูก่อนที่ อ่ะ สภาพ น้ำมันเครื่องนะ สังเกตง่ายๆนะถ้าดำขนาดนี้ รั่วแน่นอนนะครับ ในแหวนรองหัวฉีดรั่วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะฮะแล้วก็ อีกจุดหนึ่ง ที่เราจะไปดูต่อคือเทสหัวฉีดดูนะว่า มีน้ำมันไหลกลับไวไหมนะหัวนี้ แห้งอ่าหัวนี้แห้งสะอาดดีไม่ไม่ได้รั่วนะหัวนี้นะ นี่นะ แต่ทั้งหลายทั้งมวลนะเวลาเราซ่อมบำรุงแล้วก็จะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ ต้องดูปอกด้วยนะถ้ามีปัญหาก็ต้องเปลี่ยนนะรั่วปอกนี่สำคัญเลยนะปอก ปอกหัวฉีดนะครับ มาดูมาดู อีกหัวหนึ่ง มา ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆอ่ หัวนี้ก็รั่วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ test หัวฉีดนะ เดี๋ยวเราจะไป test หัวฉีดกันในคันนี้นะครับแล้วก็ งานต่อเนื่องคันนี้คือจะทำการตั้งวาล์วนะ ตั้งวาล์วใหม่นะ ทำไมหัวที่หนึ่งถึงออกยากนะครับสองสามสี่ทำไมออกง่ายนะ คันนี้ ออกยากนี่สาเหตุเลยหนึ่ง แหวนรองหัวฉีดนี้รั่วแน่นอนนะ นี่นะ มันจะเป็นคราบนะ แหวนรองหัวฉีดรั่วจะออกเป็นคราบแบบนี้นะแล้วก็มาติดขัดนะ ตรงหัวฉีดทำให้แน่น พอแน่นปุ๊บ หัวฉีดออกยากเลยเพราะเกิดจากความร้อนใช่ไหมครับ นะสาเหตุหลักๆเลยนะ ไม่มีอะไรมากครับ เราก็จะทำการซ่อมดูแล บำรุงรักษาให้นะครับในรถยนต์คันนี้นะครับผม ไปต่อนะ หลังจากที่ถอดหัวฉีดออกมานะครับผมมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนะครับ สูบหนึ่งที่มีปัญหาการรั่วของแหวนรองหัวฉีดนะครับ สังเกตว่า โอลิงตรงนี้ไหนทีมงานมือจับดูดิ ตรงนี้นะ เห็นไหมครับขาดนะครับ เห็นร่องรอยของโอลิงขาดนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรหรอกสำคัญที่สุดคือตัวนี้นะคือแหวนรองหัวฉีดนะ ที่ ป้องกันการรั่ว กำลังอัดของห้องเผาไหม้นะครับ ตัวนี้ก็ปิ้นรั่วเหมือนกันนะ ก็ที่เห็นชัดเจนเลย สูบที่หนึ่งนี่ อ่าเดี๋ยวเรียงให้นะ สูบที่หนึ่งนี่ เกิดการรั่วนะ ของห้องเผาไหม้นะครับ สองสามสี่ อ่าถือว่ายังปกติดีอยู่นะ แต่คันนี้เครื่องยนต์ อ่ามีเสียงเคกแล้วก็ มีแรงดันรั่วไหลออกตรงก้านไม้วัดนะแล้วก็จะทำการแก้ไขให้นะครับผม ไปต่อนะคันนี้ ต่อไปนะเราจะ ยิงนะ เพลาราวลิ้นตรงนี้นะออกมาเพื่อจะนำถ้วยวาล์วที่อยู่ด้านในนะก่อนที่เราจะเอาถ้วยวาล์วออกมา เจียหรือว่าส่งลงกลึงนะครับเราก็จะทำการ วัดระยะด้วย feeler gauge ก่อนนะว่า วาล์ว ไอ ดี ไอเสียตรงไหนมีปัญหานะ สูบสี่มีปัญหาเยอะสุดนะฝั่ง ไอ ดี นะ ฝั่ง ไอ ดี นะเราจะเขียนตัวเลขไว้นะ สูบสี่นี่ ไอ ดี ยันนะ เอ่อ ไอ ดี เราจะใช้ที่สิบ feeler gauge นะสังเกตว่าตัวเลขนะ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด นะ ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดแปด นะ ทุกสูบ ยันหมดเลยนะในฝั่ง ไอ ดี ส่วนฝั่งไอเสียนะครับ ตอนนี้ เราจะใช้ที่ สิบสอง feeler gauge นะครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะฮะ สังเกตว่าตัวเลขจะเป็น หนึ่งสอง เกือบหมด นะ ทุกสูบเลยนะ ฉะนั้นนะคันนี้ เรา จะถอดออกมา อ่าตามตามความเป็นจริงแล้วก็คือต้องเจียแบบตามนี้เลยนะแต่ว่า ประเด็นเราต้องถอดออกมาทุกถ้วยนะแล้วก็ mark ตำแหน่งให้เขาทุกจุดนะ แล้วจะนำไปลงกลึงส่งอ่าส่งลงกลึงว่าจะเจียตรงไหนเท่าไหร่อะไรยังไงนะเราจะจดตัวเลขให้เขาไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ กับการตั้งวาล์วใน Toyota 2KD คันนี้นะครับ ครับ ก็จะดูดถ้วยวาล์วออกมานะโดยใช้แม่เหล็ก ดูดออกมานะ แล้วก็จะไปวาง ตามตำแหน่งของเขานะ เสร็จแล้วเราก็จะส่งลงกลึงให้ ทำการเจีย ถ้วยวาล์วให้เรานะครับ อ่ะ เราจะให้เห็นภาพนะฮะก็คือประมาณนี้นะถ้วยวาล์วที่วางอยู่ในเครื่องยนต์นะครับ ถ้วยวาล์วที่วางอยู่ในเครื่องยนต์นะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ฝั่งนี้เป็น ไอ ดี นะเราก็จะเขียนตัวเลขไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าแล้วก็ ฝั่งไอเสียก็จะ mark ต่างหากนะ อ่ะเราจะนำชุดนี้ไปส่งลงกลึงอ่าด้านในของถ้วยวาล์ว เขาจะมีตุ่มอยู่ด้านในนะเราก็ ให้เขาปรับด้านในให้เรานะตอนนี้ต้องละเอียดมากนะ อ่า ให้ลงกลึงทำดีกว่าอ่าชัวร์กว่าชำนาญกว่านะครับ อ่าเสร็จแล้ว เราก็จะนำถ้วยวาล์วนะกลับมาใส่ ที่เดิมของเขานะตามตำแหน่งเดิมเลยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้ให้ดูที่เข็มนะครับผมจะลองกดดูก่อนนะครับ โอ้เข็มตก ไหลกลับไวนะ ชัดเจนนะครับผม กับปัญหาที่มีเสียงเคแก้แก้ด้วยนะคันนี้นะ เนี่ยตกวูบเลยนะครับ เรามาดู การฉีดของหัวฉีดด้วยนะครับ เนี่ยมาดูการฉีดของหัวฉีดนะผมจะสั่งยกหัวฉีดนะครับ นี่ เห็นการไหลไหม ไหลกลับไวมากนะหยด หยดไวมากนะครับผม เนี่ยฉีดก็ไม่ดีนะครับ นะฮะ นี่ ชัดเจนนะครับผม หัวฉีดมีปัญหาด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะจัดการ เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะแล้วก็ test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ จะทำการประกอบกลับเข้าไปนะครับผม นี่เป็นหัว อีกสามหัวอ่าอยู่ตรงนี้นะอีกสามหัวอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะจัดการเปลี่ยน ปลายหัวฉีดให้ใหม่เลยนะครับ นะนะ มาเล่าต่อถึงอาการของคันนี้นะครับ เราถอดหัวฉีด ออกมานะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่เป็นหัวฉีดเดิมเขานะ ตัวนี้เป็นเบอร์แปดหกสามนะ เป็นเบอร์แปดหกสามที่ เอฟ ซี ของเราเปลี่ยนมาจะสังเกตว่าผมหมุนไปมันจะมีคราบดำๆเห็นไหม อ่าตรงนี้นะคราบดำๆตรงนี้นะ ตรงนี้เกิดรอยไหม้นะเกิดรอยรั่วจากปลอกหัวฉีดนะ จากปลอกหัวฉีดที่รั่วซึมออกมานะ รั่วซึมหรือกำลังอัดรั่วประมาณนี้เห็นไหมตัวนี้จะ สภาพดีเลยนะ ตัวนี้ปลอกหัวฉีดรั่วทั้งสองตัวเลยนะ นะ แต่ตัวเมื่อกี้หนักมากนะ ตัวนี้ เบาหน่อยนะคราบ รอยไหม้ก็จะมีนิดเดียวนะ ทีนี้ผมจะกดอัดแรงดันให้ดูนะ อของหัวฉีดนะสังเกตว่า เข็ม ตัวนี้ของหัวฉีดเขาจะตกลงช้านะฮะ ช้ากว่าปกติแล้วก็น้ำมันไหลกลับตรงนี้นะ นะ จะหยดน้อยมากนะต่างจากเมื่อกี้นะท่อไหลกลับตรงนี้นะเขาจะหยดไวเลยนะ นะสังเกตนะผมจะทำการเทสนะ อ่าหัวฉีดเสียงจะเพราะมากนะดังตับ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 เลยครับฉีดเป็นฝอยนะครับผม อ่าเนี่ย สามหัวนี้ผมเทสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะนำไปใส่อ่าในเครื่องยนต์เพราะว่า ตอนนี้กำลัง อ่าตั้งวาล์วอยู่นะกำลัง กำลังประกอบถ้วยวาล์วอยู่อ่าพอประกอบเสร็จเราก็จะนำ หัวฉีด ชุดนี้นะ นำไปใส่ในเครื่องยนต์นะครับผม ไปต่อไปต่อนะครับกับ ไทเกอร์ คันนี้นะ ก็ ตำแหน่งเรา mark ไว้หมดแล้วนะก็ใส่ ถ้วยวาล์วลงไปนะตามด้วย เพลาเราลิ้นไอดีไอเสียนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จจะเอา feeler gauge วัดดูนะกับตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะ ในการตั้งวาล์วในรถรุ่นนี้นะครับผม นี่นะตอนนี้เราประกอบ ชิ้นส่วนอะไรเข้าไปแล้วนะครับมีประกับกระเพราเราลิ้นนะใส่เข้าไปแล้วก็ สายพาน timing นะตั้งตรง mark นะครับ ให้ทีมงานเราลองเสียบทดสอบดูก่อนนะ หนึ่งตัวกับ feeler gauge ที่เราใช้ในรุ่นนี้ อ่า ได้เลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับผม โอเคได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะประกอบ หัวฉีดเข้าไปนะครับ ประกอบหัวฉีดเข้าไปก็ อุปกรณ์ต่างๆใส่กลับเข้าไปให้หมดนะครับหลังจากเสร็จ เรามาฟังเสียงกันนะใน Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี คันนี้นะครับผม Tiger คันนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เราทำการเปลี่ยนไฟหัวฉีดตั้งวาล์วใหม่นะครับ ล้างท่อรั่วไม่ดีนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่าเครื่องยนต์ติดชึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดู ด้านนอกกันนะครับ อ่ามาดูด้านนอกกันนะคันนี้ ที่ทำออกไปนะ เครื่องยนต์ก็ เสียงเพราะเลยนะครับผม นี่เครื่องยนต์ สามพัน นะครับคันนี้ กับอาการที่มานะฮะมีควัน ออกก้านไม้วัดนะครับ โชยออกมาเลยนะแล้วก็ มีการรั่วของหัวฉีดนะทำให้น้ำมันเครื่องดำ ตอนนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ให้เลยนะครับ เกิดการเผาไหม้จากความร้อนนะที่ทำให้น้ำมันเครื่องดำจัดเลยนะคันนี้นะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวออกไปวิ่งทดสอบกันนะครับ กับ Tiger ดี โฟร์ ดี เครื่องยนต์ สอง เค ดี คันนี้อ่ะ หนึ่ง เค ดี นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี หรือเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.